ฝูงปลาสร้อยเต็มเลยครับผม ตัวใหญ่ครับผมเนี่ย ประมาณสามนิ้วครับตัวละสามนิ้วครับ แบบมันเห็นรอยเต็มแล้ว เป็นร้อยเลยครับผม ดูครับ เยอะมากครับ ปลากระสูบครับผมเพียบเลยครับ โดนอะไรวะเนี่ย โอ้หลุดหรือเปล่า โดนครับผม มันจะหลุดหรือเปล่าครับ ยิงเอาตัวใหญ่ครับผม ตัวใช้ได้ครับไม่รู้ปลาอะไรครับผม นู่นครับผม ไกลครับท่านผู้ชม เหมือนปลานิลเลยครับผม โอ้ ปลานิลครับผม ตัวใหญ่ครับ ไม่ดิ้นด้วยครับผม โอ้ยิงยี่สิบเมตรครับเนี่ย ยิงประมาณยี่สิบเมตรครับผม ปลาอยู่ข้างล่างครับ ไม่ดิ้นด้วยครับผม เลือกเอาตัวใหญ่เลยครับผม โอ้โหมันมีปลานิลด้วยครับผมข้างบนเนี่ย นี่ครับผม ตรงปลายไม้ครับ ปลาอื่นตื่นหมดแล้วครับผมหายไปหมดแล้วครับ โอ้นั่นดิ้นครับผม ขึ้นบกแล้ว ไกลครับผม รู้สึกว่าปลามันเมาตายเยอะอยู่ครับผมเนี่ย ไม่รู้โดนอะไรครับผม ปลานิลมันลอยครับ ลงไปเอาเลยครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ปลานิลครับผม เป็นปลาตะกับใหญ่ครับ ว่าอยู่ครับผม นี่ครับผม เป็นปลาตะกับครับผมตะกับตัวใหญ่ครับไม่ใช่ปลานิลครับผม เหมือนปลานิลเลยครับ โอเคครับ โอ้ย ครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ เป็นปลาตะกับครับผมนึกว่าปลานิลครับผมยิงไกลด้วย ประมาณยี่สิบเมตรได้ครับผมยิงไปครับผม เล็งตรงตัวเลยครับกำลังหายใจอยู่ครับแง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 บเลยครับ โอเคครับผม
ดอกขึ้นมาใต้หาเก็บอยู่นี่เอง
เออ แล้วแล้ว ไอ้แล้วนั่งนั่งนานไหมที่นั่ง
มาแค่ชั่วโมงกว่ามั้ง
จังหวะมันนะนะ
จังหวะมันมาพอดีแล้วมันมีลูกคอกมาอยู่คอกนึง
โอ้ ลูกคอกลูกคอกนี่ชะโดหรือช่อน
น่าจะเป็นไอช่อนตัวมันสองโลกว่า
อ่าผมเห็นแล้วลูกคอกเล็กๆนะ
อ่า
มันมีกลุ่มหนึ่งใช่ใช่
แดงๆกันนะ
ผุดผุดผุดขึ้นผุดลงแถวนั้นแหละ
แต่แม่มันไม่ยอมโผล่
ใช่
โดนไปแล้วอ่ะ
ไม่มีโผล่เลยผมยิงอยู่ไอ้ย
โอ้โหมาใกล้น้ำอย่างเดียวเลยเห็นอยู่
อืม
แต่ยิงไม่ได้มันลึกอะ
โอ้ชะโดแสดงชะโดตัวใหญ่อะที่ผมยิงมันไม่ได้มีสองตัวนี่หรอก ไอ้ที่ผมบอกว่าเห็นนะใหญ่กว่าโคนขา ยาวยาวเมตรกว่า
น่าแหละ น่าจะ ตัวเป็นเมตร มันมาดำคลู่เลย
ตามเห็นเห็นเลย
โอ้ก็มาทีแรกเราดูว่าเฮ้ยขอนไม้หรือไงวะ
โอ้
หันไปทีก็ไม่ใช่นี่วะ
พูดแต่ผมนะกลัวเลย
ก็ กด
เนาะ
ตาไอ้เรา
ถ้าตอนนั้นถ้ามาผมว่าผมผมว่ายิงเข้าอยู่นะเพราะไอ้ตัวที่ผมยิงก็ใกล้ๆแถวนี้เหมือนกันแต่นี่สงสัยโดนแถวเนี้ย
โดนกระบาลเลยแหละ
เออโดนกลางนี่แข็งมาก
ยิงกระบาลเลยอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าถ้าเอ็นคุณไม่แน่จริงนะไม่ว่าใครอ่ะอย่าไปยิงหัวเขาบอกนะมันยิงไม่เข้าจริงๆเขาบอกอ่ะ
โอ้โหยิงไม่เข้าแล้วแถมมันเจ็บใจตรงไหนเจ็บใจตรงที่มันติดเกล็ดมาให้ด้วยนี่แหละ
ไอเราไม่ อืมเพราะว่ามันมันแข็งแล้วเกล็ดมันก็ไปติดตรงปลายหน่อยเลยนะ
ปลายลูกดอกเนี่ย
ใช่
ถือก็ลูกดอกรู้สึกจะยู่หน่อยนึงเลยเนี่ย
อืมแล้วที่จริงอ่ะลูกดอกขนาดเนี้ยยิงอ่ะมันได้อยู่แล้ว
ก็เท่ากันนะ
อืม
ถ้าโดนตัวมันโดนหัวไง
มันอยู่ที่ อืมแต่โดนหัวแข็งมากเนาะ
มันแข็ง
ปลาตัวใหญ่ปลามันใหญ่ไม่ใช่ปลาเล็ก
อ่า
โอ้ยแต่คงไม่มีแค่นั้นแหละเฝ้าว่าได้ยิงอีกแต่ว่าเราจังหวะก่อนจังหวะบางทีมันมานะ
แล้ว อืม
บางทีมันมันมันไม่มาก็ไม่เจอ
นี่
ดวงดีมากเลยผมเที่ยวนะไม่เจอ
นี่มันมานะเพราะว่าไอ้ตัว
<laughs> ไม่เจอสักที
ไอ้ตัวตะกรวดน้ำมันอยู่ฝั่งโน้นไง
อ่า
มันหล่นโดดน้ำตูมไอ้ตะกรวดนั่นน่ะไอ้เราเห็นปลาตะกับเปล่าน่ะ
กับไอ้นี่เหรอ
อ่า
อันนี้ไม่ใช่ ตะกับ
นี่ปลาอะไรนะ
ปลาสร้อย สร้อยใหญ่ตะกับยิงไปตัวหนึ่งตัวขนาดเนี้ย ยิงก็เนี่ยมันลอยมาทั้งตะกับทั้งไอ้นั่นน่ะเต็มเลยกระสูบเมื่อวานผมได้ไปโลเก้านะ <laughs> มาเฝ้าตัวนี้ เนี่ยข้างบนนี่แหละ
หลายตัว
เออมันมันมากินปลาพวกปลาเล็กเนี่ยแล้วมันก็อยู่แถวแถวนั้นแหละ
ใช่
เมื่อวานมันเนี่ยมันมืดแล้วมันมองไม่เห็น ยิงไปตัวเดียวเองโลเก้าไปช่าง
น้ำทำท่าจะเสียๆนะ
เออมัน
น้ำมันจะเสียเนี่ย
มันจะเสียว่ะ
ดำๆจ้า
อืม
เพราะว่ามันมาลอยนี่เป็นพันเลยนะ ผมถึงว่าเมื่อวานผมลงคลิปไปบอกเดี๋ยวเดี๋ยวติดแหมาด้วย <laughs> พอดีรถผมอ่ะมันยางแตกแล้วมันฟาดฟุตปาดแล้วล้อก็จุยเลยก็เลยเอามอไซค์มาเลย รถไม่ได้เอารถยนต์มา ขี่มาเลาะมานี่เลยพอดีเลย กะว่ามาดูแล้วจะมาดูหมายตรงนี้แหละเพราะตรงเนี้ยปลาใหญ่ขึ้นอยู่ เราลองไปดูดิเผื่อมีที่ซุ่มอ่ะตรงเนี้ย
เหมือนโอ้โหดูปลา
ไอ้ทางนู้นน้ำลึกป่ะครับ เลยไปทางนู้น
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยลงเลย
ไม่ไม่ผมไม่เคยมาเหมือนกัน
เหรอ
โอ้โหดูนุดูปลาสร้อยเป็น
เป็นพันเลยครับ
ฟูงเลยเนาะ
คือหว่านแหทีเดียวเอาไปกินได้ทั้งครอบครัวได้ทั้งหมู่บ้านนะ
ว่าแหนี่มันหวานไม่ติดหรอกแหมันไม่ได้เอามาด้วยแหเก้าเซนไอ้แปดเซนเนาะ
โอ้ของผมมีแหอยู่สี่เซนพอดีเลยอ่ะ
เนาะดูเป็นฟูงเลย
ไม่ได้ติดเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์มันลำบากก็เลย กะว่าวันนี้จะติดแหมาเพราะเมื่อวานโอ้ยวันนี้หนักทั้งผืนเนี่ย
เต็มหน้าน้ำเลย
โอ้โหเต็มเนี่ยเต็มเนี่ยเหมือนปลาซิวแบบยุกยิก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 เต็มเลยผมอัดวิดีโอไว้อยู่ ไปทางนู้นผมเดินจนสุดนู้น น้ำตื้นไปเฝ้าไว้ครึ่งชั่วโมงไม่เจอเจอช่อนตัวเจ็ดแปดขีดตัวหนึ่งขี้เกียจยิง เลยเดินกลับมาไป ไปเฝ้าไอ้ตรงตรงสูบไอ้สูบน้ำฝั่งเนี้ยตรงข้ามสวนหน่อยหนึ่งอะ เนี่ยผม <laughs> โอ้ย โอ้ยไม่ใช่สามโลแล้วเกือบสี่โลแล้ว
นี่ไปเมื่อกี้เนี่ย
ตายตายตาย ฮะ
แฟนผมโทรมาผมกลับบ้านไปแล้ว
เอาเลย
นี่ผมมาเมื่อกี้เนี่ยผมเดินตามพี่ไป
เอาเลยได้ตัวใหม่เลย
ครับเนี่ยได้เมื่อกี้เนี่ย
โอ้ ตรงไหน
ตรงต้นกล้วยนั่นแหละที่พี่นั่งกันอ่ะตรงข้ามกับผมอ่ะ
เลย ผมผมนั่งสักพักหนึ่งแล้วลมมันแรงผมก็เลยเดินไป
อ๋อผมก็นั่งนั่ง
โอ้นี่ได้ของใหม่เนาะ
ครับ
โอ้ดีครับผมท่านผู้ชมครับในลองเอา
ผมก็ ผมก็
นี่ วันนี้พวกกันได้ไปตัวหนึ่งกลับมาอีกรอบหนึ่งครับผมได้อีกตัวหนึ่งเฉยเลยครับ
ผมก็
ผมก็เดินหาที่ซุ่มอยู่ไม่ได้ยิงเลยเนี่ย นี่ครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ประมาณสามโลกว่าครับผม อยู่ประมาณสามโลสามโลหนึ่งนะเนี่ยสามโลสองเนี่ยอยู่ได้อยู่ผมว่านะสามโลสอง ได้ได้ได้สามโลนี่ครับผมท่านผู้ชมครับ ผมไม่ได้ยิงเลยครับผมนี่พวกยิงไปแล้วครับสองตัวแล้วครับผมเนี่ยครับ นี่ฮะ พอดีเมื่อเช้านี้เขาได้ไปตัวหนึ่งพอดีก็มีธุระแล้วก็กลับไปแล้วกลับมาใหม่ครับเนี่ยเพิ่งมาได้ใหม่อีกตัวหนึ่งครับผมก็ไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โหแล้วอีกคนไปไหนละ
กลับบ้านไปแล้ว
นี่ครับผมท่านผู้ชม โอ้โหนี่ครับ
แก้ไป
อือหือ ผมแห้วแล้วครับวันเนี้ย <laughs> โน่นได้แต่กลับตัวเดียว <laughs> อยู่โน่นนะผมได้แต่กลับตัวเดียวนี่ โอ้โหนี่ครับผม หายพ้อยเลยครับผม ยกมือเลย โอ้ได้อยู่ สามโลสองอ่ะไม่เกิน
ครับตามดูเมื่อเช้าก็
สามโลหนึ่งสามโลสองผมว่าอยู่ประมาณสามโลเนี่ย
เมื่อเช้าก็เท่านี้ครับ
นี่ครับผม ท่านผู้ชมครับ เขาได้ไปสองตัวแล้วพวกกันครับผม ผมนี่ยังไม่ได้สักตัวเลยแต่กลับตัวเดียวครับผมยิงกระสูบใหญ่ก็ยิงไปทีหนึ่งไม่โดนด้วยยิงข้ามหัว วันนี้ไม่ได้ครับ โอเคครับผมนี่คนไปไหนแล้ว
กลับบ้าน
อ๋อ